นี่ครับ บริเวณใกล้ๆนางเงือกก็เห็นในแต่รูปภาพในทีวีนะครับแต่ก่อน ก็ไม่เห็นตัวจริง ยังนั่งอยู่ท่าเดิมก็ไม่เมื่อยด้วยครับ อันนี้เหมือนม้านิลมังกรนะครับม้าดำ ก็จะมี จ็อกกี้เด็กๆนะครับ สี่คนแล้วครับ น้องผู้หญิงฝรั่งก็จะเล่นน้ำ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลใกล้ๆนะครับ นี่ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับมีการทอดแหในทะเลครับ นี่ครับ ลืมมาแหมาจากบ้านครับ ปึ๊บ ทอดแหในทะเล ครับตอนนี้เราก็มาถึง หาดสมิหลานะครับจะเป็น วงเวียนบริเวณนี้ มาหาดสมิหลาทีนะครับ จุดที่ขาดไม่ได้ก็ และทุกคนต้องมาถ่ายรูปด้วยก็ คือ รูปนางเงือกครับ ถั่วต้มไข่ปิ้ง ถ้ากลางวันก็น่าจะร้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ แดดร่มลมตกเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับ คลื่นแรงครับน้ำใสสะอาด ชายหาด กว้างครับ ก็จะมีการ ขายว่าวนะครับ ลมแรงมาก ทะเลสวยงามครับทะเลภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย จังหวัด สงขลาครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูป นางเงือกใกล้ๆกันครับ นี่ครับ บริเวณใกล้ๆนางเงือกก็เห็นในแต่รูปภาพในทีวีนะครับแต่ก่อน ก็ไม่เห็นตัวจริง ยังนั่งอยู่ท่าเดิมก็ไม่เมื่อยด้วยครับ นี่ครับท้องฟ้าเหมือนฝนจะตก ถ้าใครมาพักโรงแรมนี้ก็ถือโอกาสว่า ตอนเย็นก็เข้ามาชิลๆได้ครับ คนก็จะมาถ่ายรูปกับ รูปนางเงือก เอกลักษณ์ของ หาดสมิหลาครับ มีแห่งเดียวครับที่มีรูปแบบนี้ น้ำทะเลก็แรงครับ สำหรับตอนกลางวัน คนที่มาพักผ่อนก็เตรียมเสื่อเตรียม นั่นแหละครับ ก็นั่งอยู่ใต้ต้นสน หาดทอดยาวไปบริเวณนู้นเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ จะเป็นแนวออก โขดหินนะครับหน้าโรงแรมสวยงามครับ นี่ครับสำหรับผู้ที่มาเที่ยวหาดก็จะมี ม้าไว้คอยบริการนะครับ เขาคิดราคายังไงไม่รู้ครับเนี่ย
อะไรครับ
นั่งม้าเนี่ย
เดินเล่นชายหาดร้อยห้าสิบบาทครับ
โอ้ประมาณ ครึ่งชั่วโมง
รอบครับ
อ๋อหนึ่งรอบนี่ครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งรอบก็ไกลพอสมควรครับ เกิดมาก็ยังไม่ได้เคยขึ้นม้าเลยครับผม อันนี้เหมือนม้านิลมังกรนะครับม้าดำ อีด บังคับยากไหมครับเนี่ย โอ้นี่ม้าม้าตัวนี้สวยครับสีสีสวย ว้าวน้องคนนี้ก็ น้องผู้หญิงตัวเล็กนะครับก็ บังคับม้าได้ด้วยครับ ส่วนนี้ก็ ผู้ชาย ก็น่าสนุกนะครับดูแล้ว เว้ย ว้าว น้องผู้หญิงก็ ขึ้นม้าครับ ก็จะมี จ็อกกี้เด็กๆนะครับ สี่คนแล้วครับ ใครที่ ชื่นชอบทะเลนะครับบรรยากาศ ลมเย็นๆนะครับน้ำ น้ำใสมากครับ หินบริเวณนี้ก็จะเป็น โทนสีดำนะครับ นี่ครับผู้คนก็ จะมาถ่ายรูป ตามโขดหิน น้องผู้หญิงฝรั่งก็จะเล่นน้ำ ต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลใกล้ๆนะครับ นี่คือป้าย สวนสองทะเลนะครับ เราก็จะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สวนสองทะเล เทศบาลนคร สงขลานะครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ปลายสุดของจังหวัดสงขลานะครับที่ยื่นเข้าไปในทะเล ตรงนี้ก็จะเป็น ใช้เป็นวงเวียนนะครับ เราไปดู เนี่ยครับจุด พญานาค โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานหัวพญานาค งดใช้พื้นที่ชั่วคราวเข้าไม่ได้อีกแล้วครับ ส่วนมากก็จะทำเป็น สวนสาธารณะนะครับบริเวณสวนสองทะเลเนี่ย คำว่าสวนสองทะเลถ้าผมเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็น น้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับเพราะว่ามัน อยู่ใกล้กับ ไอ้ ทะเลสาบ สงขลาครับมันก็จะเป็นเวิ้ง ทะเลสาบสงขลาก็อยู่บริเวณเวิ้งนั้นนะครับ ถ้าเราขับรถไปมุมโน้นไปปุ๊บ ตรงนี้ไป ก็จะไปอำเภอสิงหานครครับ ก็จะมี แพขนานยนต์นะครับเอาเอาเรือ เอารถใช้รถขึ้นเรือข้ามได้ ลดระยะทางครับ เป็นแพขนานยนต์ เห็นอยู่บริเวณไกลๆครับ เพื่อข้ามไปที่อำเภอสิงหานครแล้วก็ ไปจังจังหวัดพัทลุงและนครศรีธรรมราชได้ครับ สี่โมงเย็นนี่ก็รู้สึกว่า อากาศ เย็นสบายครับ ชีวประวัตินะครับ มันจะเป็นของกรมหลวงชุมพร ปืนใหญ่ สู้ ท่าอากาศยานนะครับ นี่คือน่าจะเป็นลูกปืนตอร์ปิโดในขนาดนี้แหละครับถ้าเป็นเด็ก ใหญ่มากครับหนักหลายร้อยกิโล ข้างหน้านี่ก็จะเป็นปืนใหญ่ ยิงเข้าไปในทะเล ฝั่งนั้นก็เป็นปืนใหญ่เช่นกันครับ นี่ตอนเย็นก็จะมี ผู้คน พลเรือเอกพระเจ้าบรมบรมวงศ์เธอพระเจ้า อาภาภรณ์กิติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ซึ่งอยู่ ตรงข้ามกับ รูปปั้นของกรมหลวงชุมพรนะครับก็จะมี ปืนใหญ่อยู่สองกระบอกนะครับคล้ายๆกับทำเป็น ป้อมปราการนะครับ ต่อสู้ให้กับผู้ที่จะ เข้ามาลุกลาน ผืนแผ่นดินไทยนะครับ วิวลม ทะเลเย็นสบายครับ เป็นบริเวณที่จอดรถแบบกว้างขวางนะครับ สวนสองทะเล นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านค้า ตลอดแนว รถก็สามารถจอดได้สองข้างทาง เหมือนสวนสาธารณะไปในตัวครับ พ่อแม่ผู้ปกครองก็สามารถ พาเด็กเข้ามานั่งพักผ่อน หย่อนใจได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึง หาดสมิหลานะครับจะเป็น วงเวียนบริเวณนี้ ส่วนหาดจะอยู่ด้านหน้านะครับเพราะว่าช่วงนี้คนเยอะครับ เจอช่วงเทศกาลวัน งานวันกาชาดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงแรม ทีบีสมิหลาครับ อาจจะอยู่ใกล้ชายหาด ตอนนี้เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น นี่ครับเป็นป้าย สงขลาซิตี้ เมืองสงขลา นี่ก็จะเป็น ปลาหมึกย่างนะครับ ปลาหมึกย่าง ร้านค้าขายบริเวณหาด มาหาดสมิหลาทีนะครับ จุดที่ขาดไม่ได้ก็ และทุกคนต้องมาถ่ายรูปด้วยก็ คือ รูปนางเงือกครับ ไปดูกันครับนางเงือกมวยผม นี่ครับ ส้มตำปลาหมึกย่าง หาดกว้างครับ ดูแล้วน่าเล่น ตอนเย็นๆด้วยครับ นี่ก็ประเภทยำ น้ำมะพร้าวครับ นี่ครับของฝาก นางเงือก